สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 2 มีนาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 5 EP 5 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 4 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 4 ฟูแล่มกับไบรตัน ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลส่องพูลดูแฮนดิแคป ฟูแล่มกับไบรตัน ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แข่งขันกันตอน 4 ทุ่มตรง สนนราคาให้ฟูแล่มเป็นต่ออยู่ที่-10 ต่อกันแค่น้ำ บอลมันสูสี บอลมันก้ำกึ่ง แม้อันดับและคะแนนจะต่างกันมาก แต่พอมีความเป็นเกมเย่าเกมเยือน แต่ด้วยสภาพทีม ด้วยความผลงานในระยะหลังอะไรก็แล้วแต่ มันทำให้เกมนี้มีราคาแค่น้ำ-10 แต่อย่างไรก็ตามเราคงต้องไปไล่ดูกันเหมือนเดิมแหละ ก็คือเริ่มต้นจากตารางก่อนนะ เพราะตารางไม่เคยโกหกใคร ผลงานดีก็อยู่อันดับดี ผลงานแย่ก็อยู่อันดับแย่นะ การลงทุนของทั้งสองทีม ผลงาน 5 เกมหลังสุด การเจอกัน แล้วก็ไปดูพูลดูแฮนดิแคป แล้วก็ไปดูบทสรุปว่าบอลโอเคจะเลือกทางไหน ส่วนระหว่างทางจะมีอะไรเพิ่มเติมก็พูดคุยกันไป รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม ไว้ช่วยประกอบการตัดสินใจนะครับ เริ่มต้นที่ตารางลีก ในตารางลีกฟูแล่มคือทีมอันดับที่ 12 มีอยู่ 32 คะแนน สถานการณ์ของพวกเขาถือว่าลอยตัว เรื่องตกชั้น เรื่องต้องไปวนเวียนกับโซนสีแดง ก็คงจะเป็นไปได้ยาก มีคะแนนห่างอยู่มากทีเดียว อุ่นใจได้ สาระสำคัญคือฟูแล่มสามารถที่จะขยับอันดับให้สูงขึ้นกว่าอันดับที่ 12 ได้ เพราะว่าพวกเขาตามหลังอย่างเชลซีแค่ 3 คะแนนนะ สูงกว่านั้นอย่างนิวคาสเซิลก็แค่ 5 คะแนน ก็สามารถขยับได้และมีลุ้นที่จะจบในพื้นที่เลขตัวเดียวได้ด้วยนะ ก็อยู่ที่ว่าฟูแล่มจะขยับผลงานได้ดีต่อเนื่องหรือเปล่า หรือยังขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ก็จะวนๆเวียนๆแบบนี้ และเพื่อนที่วนๆเวียนๆก็อย่างที่เห็นนะหน้าเดิมๆ ซึ่งควรจะอยู่หัวตารางอย่างเชลซีอย่างเงี้ย อย่างนิวคาสเซิลอย่างเงี้ย ก็วนๆเวียนๆอยู่ตรงนี้พอขึ้นขึ้นลงๆเหมือนกัน ในขณะที่ไบรตันก็เป็นทีมอันดับที่ 7 มีอยู่ 39 คะแนน ตอนนี้การไล่หลังแมนยู 5 คะแนนกลายเป็นเรื่องยากที่จะไล่ตามทันอยู่นะ เพราะไบรตันเองก็เริ่มจากขึ้นขึ้นลงลง ทีมกลุ่มนี้ก็เลยผัดกันขึ้นขึ้นลงลงไม่ว่าจะเป็นไบรตัน เวสต์แฮม วูฟ หรือว่าแม้กระทั่งเป็นนิวคาสเซิล นะกลุ่มนี้ คือกลุ่มที่ ก็กำลังพยายามแหละ ที่จะขึ้นไปอยู่1 ใน 6 ให้ได้ แต่ก็ถือว่าด้วยความที่ขึ้นขึ้นลงลง ก็สะดุดนักแข่งตัวเองบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไป และนี่ทำให้มันดูสูสี นะครับอันดับที่ 12 เจออันดับที่ 7 ผลงาน5เกมหลังสุดของฟูลแลมปรากฏว่าพวกเขาชนะ2เสมอ2แพ้1ถือว่าดูดีเลย ในสถานภาพในชื่อชั้น ใน ขีดความสามารถของฟูลแลม5เกมหลังทำได้แบบนี้ถือว่าโอเคแล้ว ชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับ แต่น่าเสียดายที่การลงทุนของพวกเขากลับไม่มีกำไรเมื่อหักลบกลบหนี้แล้ว ทำได้แค่เสมอตัวกำไร2เกม ขาดทุน3เกมแต่ว่ามีครึ่งหนึ่ง2เกมก็เลยรวมกันแล้ว เสมอตัวไม่ได้ไม่เสีย ก็ยังเป็นเรื่องที่ดีครับ ดีกว่าขาดทุนนะเนาะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่มันก็ไม่ได้ขาดทุน นี่คือภาพรวมของฟูลแลมทั้งผลงานและการลงทุนแต่ผลงานนั้นดีเลย นะล่าสุดก็เอาชนะแมนยูได้ด้วยในเกมเยือน นะด้วยรูปแบบการเล่นที่ดีกว่านะใช้คำว่าอย่างนี้เลย ส่วนไบรตันผลงาน5เกมหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้2กลางกลาง กลางกลางไม่ดีแต่ก็ไม่ถึงกับแย่ กลางกลาง มีขึ้นมีลงมี drop มีไป สภาพทีมของไบรตันอาจจะด้วยนะเป็นปัญหาหนึ่ง ขาดกำลังหลักไปเยอะก็ทำให้มันลุ่มๆดอนๆล่าสุดก็เพิ่งแพ้วูฟในเอฟเอคัพมา ก่อนหน้านั้นก็มีเสมอเอเวอร์ตัน ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด นะครับก็ภาพรวมอย่างกลางๆ การลงทุนก็ ขาดทุน กำไร2เกมขาดทุน2เกมครึ่งหักล้มกบหนี้แล้วก็เข้าเนื้อ ไปครึ่งหนึ่ง ก็ถือว่าขาดทุนนั่นแหละ เพราะนั้นจะเห็นว่า มันก้ำก้ำกึ่งกึ่งเนาะผลงานมันก้ำก้ำกึ่งกึ่งกักกัก การลงทุนมันก็ก้ำก้ำกึ่งกึ่งไม่หนีไม่ห่างกัน การเจอกันมันก็ดูก้ำก้ำกึ่งกึ่งเพราะฟูแล่มชนะ2ครั้งแล้วก็เสมอกันไป3ครั้ง แต่ไอ้จุดเนี้ย ถ้าเราจะมองว่าฟูแล่มในเหลี่ยมความเป็นเจ้าบ้านราคาต่อมาแค่น้ำ เจอกัน5เกมหลังสุดชนะ2เสมอ3แสดงว่าโอกาสที่ฟูแล่มจะแพ้ในเกมนี้ มันดูยาก และเสมอมาฟูแล่มก็ไม่ได้เจ็บตัวเพราะราคามีแค่น้ำผมคิดว่า ไอ้สถิติตรงนี้เนี่ย มันทำให้ความน่าสนใจในการลงทุนฟูแล่มมีมากกว่า ยิ่งพูดถึง ข้อมูลในด้านของสภาพทีม และการลงเล่นในบ้านมันก็ยิ่งดูเอื้อนะเอื้อกับฟูแล่ม ถ้าไม่ชนะก็เสมอแหละลุ้นแค่เชียร์ฟรีกินเต็มอารมณ์ประมาณนั้นเลย เพราะนั้นตั้งแต่ไล่มาเนี่ยอันดับและคะแนนผลงานการลงทุน การเจอกัน ผมให้ฟูแล่มนะผมให้ฟูแล่ม ส่องพูดูแฮนดิแคป จากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายผ่านราคาพู เลือกอยู่กับฟูแล่ม 4-1 ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านฟูแล่มเป็นเสียงข้างมาก 4-1 ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องไบรตันเป็นเสียงข้างมาก เพราะนั้นพูเชื่อฟูแล่ม แต่ไม่เชื่อไบรตัน โอกาสเสมอเจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยแสดงว่า เจ้ามองว่าเกมคู่นี้จะไม่จบด้วยการเสมอนะไม่คิดว่าจะจบด้วยการเสมอ คงจะเป็นฟูแล่มชนะอย่างนี้เลยเพราะว่ามันปรับเข้าหาฟูแล่มไง แฮนดิแคปในราคา-10แต่เห็นว่าแฮนดิแคปนี้ เจ้าทั้ง5รายยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อฟูแล่ม ต่อแค่น้ำนะอยู่กับฟูแล่มหมดเลย5ราย และบอลรองปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย5ราย ทั้งที่ราคามีแค่น้ำ เพราะนั้นเมื่อพูกล้าอยู่กับฟูแล่ม แฮนดิแคปก็เลือกอยู่กับฟูแล่มเจ้าบ้าน ต่อราคาแค่น้ำด้วยเสมอมาไม่มีเจ็บตัว บวกกับข้อมูลพื้นฐาน ที่ดูแล้วสถิติการเจอกันมันฟ้องว่าฟูแล่ม ไม่น่าจะแพ้ในเกมนี้เป็นพื้น ลุ้นแค่ว่าจะเอาชนะได้หรือไม่ พูแบบนี้แฮนดิแคปแบบนี้ ข้อมูลพื้นฐานแบบนี้ บอลโอเค หยิบจับฟูแล่มเจ้าบ้าน เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่4ใน EP 4 ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ ลุ้นแค่เชียร์ฟรีกับกินเต็มไปกับฟูแล่ม ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 2 EP 3 และ EP 5 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆครับ